Now I'm shaking, drinking all this coffee. I've been exhausting.
หลังจากที่น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่วัตถุดิบลงไปนะครับผม วัตถุดิบที่เราใช้ก็เป็น1นะครับผมตะไคร้ กระชายนะครับผมหอมแดงกระเทียมพริกแห้งพริกสดนะครับผม แล้วก็โขลกให้ละเอียดแล้วก็ใส่ลงไปครับ หลังจากน้ำเริ่มเดือดเราก็ ใส่ไก่ที่เราเตรียมไว้นะครับผมที่สับเป็นชิ้นเล็กลงไปนะครับผมนะครับผมเราใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ นะฮะใส่ลงไปนะครับผม พอใส่ไก่เสร็จแล้วเราก็จะคนให้ น้ำร้อนท่วมไก่นะครับผม หลังจากใส่ไก่ลงไปแล้วเราก็เติมมะเขือนะครับผมผักที่สุกยากนะครับผม แล้วก็หั่นมะเขือเป็น ผ่าครึ่งแล้วก็ผ่าอีก2ชิ้นนะครับผมออกก็ใส่ลงไปเลยนะครับนี่ หลังจากนั้นก็รอให้เดือดนะครับผมแล้วก็คนให้น้ำท่วมมะเขือนะครับ
Don't call me now, 'cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to hold me down. I say don't.
พอน้ำเริ่มเดือดได้ที่เราก็ใส่ เครื่องปรุงรสเข้าไปนะครับผมแล้วแต่ความชอบนะครับอีสานเขาจะเน้น ใส่ผงปรุงรสนะครับผม แล้วก็จะเป็นข้าวคั่วนะครับผมนะครับใส่ไปสักพักเราก็คนนะครับผม คนให้มันเข้ากันก่อนนะครับผม แล้วที่สำคัญ สิ่งหนึ่งที่คนอีสาน ขาดไม่ได้ในการทำอาหารทุกๆมื้อ นั่นก็คือ น้ำปลาร้านะครับผมนี่นะฮะน้ำปลาร้าเราเป็นน้ำปลาร้าปรุงสำเร็จนะครับผม แล้วก็เทลงไปเลยนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วเราก็คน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 ให้เข้ากันแล้วก็ชิมรสดูนะครับผมว่า มันได้หรือยังนะครับผมนะครับผม รสชาติได้ที่แล้วเราก็จะเติมผักชีลาวลงไปนะครับผมนะฮะ นี่ครับเติมผักชีลาวแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับผมคนไปให้ มันเข้ากันนะครับผมเนี่ยเราติดผักบุ้งไปนิดหนึ่งก็เก็บออกนะครับ ต่อมาเราก็จะใส่เป็น ดอกแคนะครับผมดอกแคเราก็ต้อง แกะเอาแกนกลางของดอกแคออกก่อนนะครับผมเพราะว่ามันจะ มีเกสรนะครับเราใส่ดอกแคไปนะครับผมนี่นะฮะ ใส่ดอกแคไปเลยนะครับผมแล้วก็คนนะครับผมคนไปเรื่อยๆ เมื่อทุกอย่างเริ่มสุกได้ที่แล้วนะครับเราก็จะใส่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ใบแมงลักนะครับผม ใส่ใบแมงลัก ก็จะเป็นเสร็จขั้นตอนแกงอ่อมไก่ใส่ใบแมงลักใส่ดอกแคและก็ใส่ ผักชีนะครับ